ท่านผู้ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่าน จากหนังสือ เล่มหนึ่งของอาจารย์คำของอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับที่ชื่อว่าปริศนาธรรมโกอาน วลีธรรมเพื่อ กระตุกจิตแบบเซน นะครับ ซึ่งก็ มีอยู่ประมาณแปดร้อยกว่า วลีหรือว่าแปดร้อยข้อ ผมจะนำมาอ่านซ้ำ อ่านมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับในอดีต แปดร้อยข้อนี่มีการปรับปรุงแก้ไขใหม่และก็อ่านซ้ำอีกครั้งนะครับ ซึ่ง ยึดหลักว่าวันละ ห้าข้อ วลีธรรมหรือห้าโกอานห้าปริศนาธรรมทุกวันทุกวันนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้ เอ่อ เกิด ปัญญาชายารู้แจ้งจากวลีธรรมที่ผมจะอ่าน เขาเรียกว่าเป็นมรรควิธีกระตุกจิตกระชากใจแบบเซนนะครับโดยใช้ภาษาใช้คำพูด ที่เป็น วลีสั้นๆหรือว่าเรียกว่ากลอนเปล่านะครับเพื่อมาอ่าน ให้ท่านผู้ฟังได้ไปขบคิด แล้วก็จิตของท่านจะลุกโพลงโพล่งออกมาซึ่งเมื่อไหร่ ก็ไม่ทราบนะครับแล้วแต่แต่ละคน ที่จะเห็นแจ้งหรือประจักษ์แจ้งแล้วก็จิตลุกโพลงโพล่งออกมานะครับเอาละครับ วันนี้ก็จะเป็นข้อที่ ยี่สิบหก นะครับข้อที่ยี่สิบหกต่อจากเมื่อวานนี้ข้อที่ยี่สิบห้านะครับ ข้อที่ยี่สิบหกชื่อว่า ไม่มีการบรรลุหรือไม่บรรลุ ผู้ใดเร่งรัดจะบรรลุธรรมเร็ววัน ย่อมตกอยู่ในภาวะแห่งตัณหาคือความอยาก ยิ่งทำให้ห่างไกลต่อความสำเร็จมากเท่านั้น เพราะการบรรลุหรือไม่บรรลุย่อมไม่มีอยู่จริง ผู้ใดยึด ผู้ใดติดยึดติดต่อความคิดปรุงแต่ง ดังเช่นเมื่อติด ยึดติดกับความรู้แจ้งหรือตรัสรู้ หรือยึดติดอยู่กับความว่างและความสงบ ก็จะทำให้กลายเป็นผู้พลัดตก ออกนอกเส้นทางแห่งการรู้แจ้ง แนวทางที่ดีที่สุดก็คือ เพียงแต่ปล่อยให้สิ่งทั้งหลายดำเนินไปตามวิถีของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสงบนิ่งปราศจากการไปและการมา และปราศจากการบรรลุหรือไม่บรรลุ นี่คือ ข้อที่ยี่สิบหกนะครับ ไม่มีการบรรลุหรือไม่มีการไม่บรรลุ ข้อที่ยี่สิบหกนะครับไม่มีการบรรลุหรือไม่บรรลุก็ไม่มีนะครับ ก็คงจะไม่ต้องอธิบายไม่ต้องขยายความนะครับ เพราะว่า เนื้อหาสาระที่ผมอ่านก็กระชับ รัดสั้นตัดตรงนะครับ ท่าน ไม่ต้องใช้ความคิดนะครับแต่ว่าจิตท่านจะลุกโผล่ขึ้นมาเองโดยธรรมชาติโดยอัตโนมัตินะครับถ้าท่านไปเห็นหรือได้ฟังแล้วก็เกิด ปัญญาแจ้งในวลีใด หรือเข้าใจตรงไหนนะครับจิตของท่านก็จะ โพล่งออกมานะครับโดย โดยสภาวะครับ เอาละครับต่อ ข้อที่ยี่สิบเจ็ด สู่สภาวะที่ไร้ภาวะและลักษณะที่ไร้ลักษณะ การปฏิบัติธรรมโทษครับการปฏิบัติตามกฎธรรมชาติสรรพสิ่ง คือความเข้าใจในความว่างของสรรพสิ่ง นำพาผู้เข้าใจพ้นจากความยุ่งเหยิงทั้งปวง เมื่อจิตเห็นสภาวะของสิ่งทั้งปวงเป็นความว่าง หรือมองเห็นสิ่งทั้งหลายว่ามีลักษณะและสภาวะเดียวกัน นั่นก็คือสรรพสิ่งไร้สภาวะ และไร้ลักษณะใดๆการที่สรรพสิ่งถูกมนุษย์แบ่งแยกออกเป็นคู่คู่ ที่เรียกว่าทวิลักษณ์ ล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้น ผู้ใดพ้นไปจากจิตที่มืดบอดหรืออวิชชา ภาวะและลักษณะแห่งสรรพสิ่งย่อมสูญหายจากจิต จิตก็จะเข้าถึงสภาวะอันแท้จริงที่อยู่เหนือกาลเวลา จิตก็จะสงบและว่างเปล่าไร้สิ่งรบกวน ผลที่เกิดกับจิตเช่นจิตปราศจากการเปรียบเทียบ และปราศจากผู้นึกคิดนึกเป็นต้น ซึ่งก็คือภาวะที่ไร้ ที่จิตไร้ภาวะแห่งความคิดปรุงแต่ง นี่คือ หัวข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ สู่ภาวะที่ไร้ภาวะและลักษณะที่ไร้ลักษณะนะครับ ต่อไปข้อที่ยี่สิบแปด ไม่มีสิ่งใดอุบัติ และสิ้นสุดแต่ประจักษ์แต่อย่างใดนะครับ ข้อที่ยี่สิบแปด ไม่มีสิ่งใดอุบัติและสิ้นสุดแต่อย่างใดนะครับ พึงพิจารณาความสงบนิ่งในความเคลื่อนไหว และพึงพิจารณาความเคลื่อนไหวในความสงบนิ่ง จนประจักษ์แจ้งต่อสภาวะและลักษณะแห่งสรรพสิ่ง ว่าไร้ทั้งความสงบนิ่งและความเคลื่อนไหว เฉกเช่นความว่างเปล่าและความไม่ว่างเปล่าความเป็นหนึ่งและหลากหลาย ก็เกิดจากความเห็น ผิด หรือมิจฉาทิฏฐิของจิต แท้จริงแล้วไม่มีอะไรอุบัติขึ้นไม่มีอะไรสิ้นสุดแต่อย่างใด หมายถึงไร้กฎเกณฑ์หรือไร้ภาวะการกระทำทั้งปวง อีกทั้งไร้คำอธิบายใดๆที่จะพูดให้เข้าใจต่อกัน เช่นเดียวกับตัณหาหรือความทะยานอยากก็จะหยุดลง นี่คือข้อที่ ยี่สิบแปด นะครับไม่มีสิ่งใดอุบัติขึ้นและสิ้นสุดลงแต่อย่างใดนะครับ ข้อที่ยี่สิบแปด ต่อไปข้อที่ยี่สิบเก้า นะครับ ชื่อว่าจิตเป็นอิสระ จากเครื่องจองจำเจนจิตเป็นอิสระนะครับจากเครื่องจองจำ เมื่อจิตหลุดพ้นจากความคิดปรุงแต่ง ความคิดเกี่ยวกับความเป็นของคู่ทั้งหลายหรือทวิลักษณ์ รวมทั้งการดิ้นรน ที่เกิดจากตัวตนทั้งหมดก็จะหยุดลง ความลังเลสงสัยใดๆ ก็สิ้นสุดหยุดลงด้วยตัวมันเอง สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ มาแทนที่ก็คือตัวตนที่ไร้ตัวตนก็อุบัติขึ้น ความเป็นพุทธภาวะก็อุบัติขึ้น จากนั้นจิตก็จะเป็น อิสระจากเครื่องจองจำ จากนั้นก็จะไม่มีสิ่งใดมายึดเกาะจิต และจิตก็จะไม่ยึดเกาะกับสิ่งใดอีกต่อไปนะครับ นี่คือข้อที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ที่ชื่อว่าจิตเป็นอิสระ จาก เครื่องจองจำนะครับ เออ เอาละครับ คงจะไม่ต้องอธิบายเช่นเดิมนะครับ เนื่องจากท่านคงจะ เข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ผมก็คงก็ไม่ต้องขยายความให้มันเสียเวลานะครับ ท่านไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร ท่านอย่าใช้จิตไปคิดนึกปรุงแต่ง ว่าเห็นว่าอย่างนั้นคิดว่าอย่างนี้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมันเป็นเพียงวลีเป็นเพียงภาษานะครับ เป็นเพียงถ้อยคำเท่านั้น ท่านไม่ต้องเข้าใจกับภาษาที่ผมพูดใดๆนะครับ รอเวลาที่เหมาะสม จิตของท่านจะลุกโพลงโพล่งมาเองนะครับ ต่อไปข้อที่ สามสิบหรือข้อที่ห้าสำหรับวันนี้นะครับเป็นข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ ข้อที่สามสิบชื่อว่า ไร้ ทั้งความเหมือนและความแตกต่าง ไร้ทั้งความเหมือนและความแตกต่างนะครับ ไร้ประโยชน์ในการโต้เถียงซึ่งกันและกัน นั่นเป็นเพราะไม่มีความแตกต่างใดๆ ระหว่างสิ่งทั้งหลายบนโลกใบนี้ และไม่มีความเหมือนกัน ระหว่างสิ่งใหญ่โตกับสิ่งที่เล็กกว่าอนู ก็ไม่มีความแตกต่างกันเช่นความมีและไม่มี ความเป็นและความไม่เป็น ก็ไม่ใช่สิ่งที่เหมือนกันหรือแตกต่างกัน ทั้งความแตกต่างและความเหมือนล้วนเป็นสิ่งที่จิตคิดขึ้นจากความไม่มีไม่เป็น ทั้งความมีและความไม่มีก็คือสิ่งเดียวกัน คือสิ่งที่จิตสร้างขึ้นจากความว่างเปล่า และล้วนแต่เกิดจากความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้น นี่คือข้อที่สามสิบ หรือข้อที่ห้าสำหรับวันนี้นะครับซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะครับ เอา ผมก็คงไม่ต้องอธิบายไม่ต้องขยายความข้อที่สามสิบนะครับ ในเรื่องความเหมือนความต่างก็เป็นเรื่องภาษาเป็นเรื่องคำพูดเป็นเรื่องถ้อยคำเป็นเรื่องความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้นนะครับแท้จริงแล้วสรรพสิ่งไม่มีเหมือนไม่มีต่างนะครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้นสัพเพธัมมานัตตานะครับ ไม่มีสิ่งใดเป็นอะไรไม่มีสิ่งใดเหมือนหรือต่างกับอะไรนะครับเป็นภาษาเป็นคำพูดเปรียบเทียบเท่านั้นเองเอาละครับ วันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ต่อ ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับข้อที่สามสิบเอ็ด นะครับเอาละครับ เช่นเดิมถ้าท่านมีฟังแล้วเกิดข้อสงสัย อยากจะให้ผมได้อธิบายเพิ่มเติม หรือท่านอยากแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่ผมได้อ่านมาทั้งหมดนี้นะครับ ติดต่อผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก นะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ